กลุ่มพื้นที่ท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ในระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยอพท องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน หน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยสำนักงานพื้นที่พิเศษ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา มีรายละเอียดเป็น สี่ กลุ่มหลักคือ หนึ่ง กลุ่มส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติชั้นดี เคร่งทะเลน้อย เป็นกลุ่มพื้นที่ท่องเที่ยวที่ใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมที่สุด ส่งเสริมการรักษาระบบนิเวศ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพ มุ่งเน้นการส่งเสริมในพื้นที่ตอนบน บริเวณพรุควนขี้เสี้ยน ทะเลน้อย ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ แรมซาไซต์ ซึ่งได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนอนุสัญญาแรมซา สอง กลุ่มส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน การท่องเที่ยวโดยชุมชน Community Based Tourism หรือ ซี บี ที เป็นกระบวนการจัดการท่องเที่ยวที่ชุมชนเป็นผู้ดำเนินการวางแผน และกำหนดทิศทางการท่องเที่ยวที่ตอบสนองความต้องการของชุมชน โดยมุ่งเน้นสิ่งสำคัญไปที่ความยั่งยืน ทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี บนพื้นฐานแนวคิดที่ว่า ทุกคนในชุมชนคือเจ้าของทรัพยากร และเป็นผู้มีส่วนได้เสียจากการท่องเที่ยวที่มีอยู่ในท้องถิ่น และร่วมรักษาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของชุมชน ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป สาม กลุ่มส่งเสริมการท่องเที่ยวการค้าและบริการ เป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมการพัฒนาเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวในเชิงการค้าและบริการ ในเขตเมืองหาดใหญ่ และพื้นที่เชื่อมโยง โดยหาดใหญ่ได้รับการกำหนดให้เป็นเมืองศูนย์กลางความเจริญของภาคใต้ และมีบทบาทเป็นประตูการท่องเที่ยว หรือ Tourism Gateway ที่สำคัญของประเทศทางภาคใต้ เพื่อเป็นฐานรองรับในการขยายตลาดการท่องเที่ยว ไปสู่กลุ่มผู้เยี่ยมเยียนกลุ่มต่างๆ ที่หลากหลายและมีคุณภาพ สี่ กลุ่มท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยมุ่งเน้นการผลักดันพื้นที่เมืองเก่าสงขลา เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีมาตรฐานในระดับสากล และการขับเคลื่อนเมืองสู่การเป็นเครือข่าย เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก เพื่อบรรลุเป้าหมายใหญ่ร่วมกัน ตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการจะพัฒนาการท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มรายได้ และกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนท้องถิ่น